โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mr. MandM นะครับผมก็ขอโทษที่ห่างหายไป1อาทิตย์นะครับผมเพราะว่าผมติดซีรีส์ <laughs> นั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ดูจบแล้วก็กลับมาอัดคลิปกันดีกว่านะครับผมก็ใน part นี้ผมจะพาทุกคนไปทำเครื่องปั๊มทรายนั่นเองนะครับผมเพราะว่าทรายในคลังของเราตอนนี้มัน ร่อยหรอลงทุกทีแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทะเลทรายที่ใกล้ที่สุดนะครับผมมันก็คือที่เราไปนั่นแหละผมว่าน่าจะใกล้ที่สุดแล้วก็คือประมาณเกือบ 4,000 บล็อกได้นะครับผมซึ่งมันเป็นระยะทางที่ไกลเกินไปนะครับผมที่จะแบบว่าไปขนทรายมาครั้งเดียวอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าใน part นี้เราจะมาทำเครื่อง ไอ้นี่ก็เดินขวางจริงๆ <laughs> ก็ผมเลยคิดว่าใน part นี้เรามาทำเครื่องปั๊มทรายกันดีกว่านะครับผมก็ น่ารำคาญจริงเลยกลับเข้าไป <laughs> เดินออกมาแล้วก็กลับเข้าไปครับผม โอเค เราเข้าไปใน Nether ด้วย เราจะไปอัปเดตกันนะครับผมว่าใน Nether ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ข้างล่างตอนนี้ยังเหมือนเดิม แต่ว่าจะเห็นว่ามี golem อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมได้เริ่มทำการถางพื้นที่ข้างบนนั่นเองนะครับผม ข้างบนเป็นเนี่ย ตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่าผมเริ่มถางแล้ว ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลย ผมถางไปได้สักประมาณ 5 บล็อกได้หรือเปล่า 5 ถึง 4 4 หรือ 6 บล็อกนี่แหละผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมถางมาทั้งหมด 2 ครั้งอะลงมา 2 ครั้ง ลงเฮ้ย ลงมาทั้งหมด 2 ขั้นนะครับผม และไอ้แก๊สนี่ก็เกิดได้ด้วย ซึ่ง ที่มี iron golem นะครับผม ผมเสกมาเพื่อให้มาจัดการพวก magma cream นะครับผม ด้วยบล็อกเหล็กแล้วก็บล็อกอะไรนะ เป็นฟักทองแบบ สลักแล้วนะครับผมก็มันเดินล่วงลงมาข้างล่างก็ <laughs> เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็มันจะมีบางตัวหลงเข้าไปในประตูกลับเข้าไปในประตูนะครับผม แล้วก็มันจะไปรบกวนฟาร์มเหล็กของผมด้วย ซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่านะมันก็ช่วยตี magma cream เอ้ย มันก็ช่วยตี magma cube ให้เรานะครับผม ชอบเรียก magma cube ว่า magma cream เฉยเลย โอเค ก็ผมถางไปได้แค่ประมาณเดียวนั่นแหละ ก็เท่าที่เห็นนะครับผม เห็นแค่นั้นอะผมใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะ ในการถางอะในการขุดชั้นหนึ่งนะครับผมเสีย durability ไปทั้งหมด2ชิ้นเลยนะครับผม pickaxe เนี่ยก็เป็นอะไรที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวไปอัปเดตอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือ Trading Hall นะครับผม ผมคิดว่าควรจะมีคำว่า hall อยู่ข้างล่างเนาะ ไม่งั้นมันแบบโล่งแปลกๆนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยไปทำแล้วกัน ก็นี่ได้แมวมาอีกตัวแล้วนะครับผม จริงๆผมได้มาอีก2ตัว แต่ว่าผมไม่ได้ตัดเข้าในคลิปนะครับผม คือเจอตั้งแต่ part ที่แล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ตัดเข้ามาในคลิปนะครับผม ก็ตรงนี้ผมให้ซอมบี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ แล้วก็ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นBlacksmith เอ้ยใช่ปะวะ Toolsmith กับFletcher นะครับผมที่ไว้สำหรับแลกของนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น Farmer แล้วก็ Cleric นะครับผมก็อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดอาชีพให้มันก็รอไปก่อน เพราะว่าผมคิดว่าต้องใช้ผักที่ผมต้องการเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาแลกอีกทีละกัน อันนี้ผมแลกเปิด stick ไปแล้วนะครับผมบางตัวก็ยังไม่ได้เปิดมั้ง ตัวนี้ บางตัว เนี่ยมันเพิ่งขาย stick เนี่ย ตอนแรกมันเป็นธนูนะครับผม ซึ่งผมไม่เอา ผมจะเอาเป็น stick อย่างเดียว อันนี้ก็ไว้แลกเหล็กนั่นเองนะครับผม ก็อัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนข้างบนนี่ก็ ไม่มีอะไร แค่แบบให้มันทำอาชีพเล่นๆเฉยๆ ไว้โชว์นะครับผม โชว์เฉยๆพวกนี้ แล้วก็ผมได้ทำการย้าย NPC อีก 2 ตัวที่เหลือไว้ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตรงบริเวณนี้ผมถางพื้นที่ไว้แล้ว ไว้ทำประมาณว่าลงตีเหล็กนะครับผม ก็คือเอาเหล็กอะมาแลกที่นี่นั่นเองนะครับผมแยกไปเลย เพราะว่าเหล็กเราก็น่าจะเยอะอยู่มั้ง ฟาร์มเหล็กของผมมันแปลกๆอะเพราะว่าผม AFK ตรงนี้ใช่ไหม แต่เหมือนว่า2ฟาร์มเนี้ยมันจะโหลด มันโหลดนะ แต่ว่ามันเรียก golem ออกมาช้านะครับผม แล้วผมก็ลองไป AFK แถวๆนู้น มันก็ run ทั้ง4ฟาร์มแบบเต็มๆจริงๆนะครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะ ความผิดพลาดของ chunk หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม เหล็กมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับผม ถ้าผม AFK ตรงเนี้ยเหล็กมันเพิ่มไม่เยอะนะครับผม ไม่เยอะเท่าที่ควร ก็เดี๋ยวเวลา AFK ผมต้องไปล่อนลงที่เสานู้นนะครับผม แล้วก็ยืน AFK ข้างล่างนะครับ วันนี้เราจะใช้เหล็กเป็นบล็อกก่อสร้างด้วยนะครับผม เพื่อความสวยงามนั่นเอง แต่เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน แล้วก็มีอะไรอัปเดตอีกนะ อ๋อใช่ใช่ ตรงนี้เราเป็นทางเดินใช่ไหมครับ ที่เราปูไว้ตั้งแต่ part แรกๆ แล้วก็ตรงนี้ผมได้สร้างท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาจอดเรือตรงนี้นะครับผม แต่ part นี้ผมยังไม่สร้างเรือหรอก เพราะว่าเรือยังไม่ค่อยแบบว่าจำเป็นเท่าไหร่ตอนนี้ เพราะว่าเราก็ใช้ปีกเป็นส่วนใหญ่เนาะ มันเรือก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ แค่แบบเพื่อความสวยงามละกันนะครับผม แต่ก็เสียงผมหายไปผมไอ <laughs> ช่วงนี้เจ็บคอบ่อย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมพูดแทบทุกคลิปอะว่าเสียงแต่ละคลิปอะมันจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเสียงผมค่อนข้างที่จะแบบบางวันก็แบบโอ้เสียงหล่อมากเลย แต่ว่าบางวันก็แบบเสียงโคตรแหลม เสียงผู้หญิงเลย อะไรก็ไม่รู้นะครับผม วันนี้เราจะทำเครื่องปั๊มทราย มันสามารถปั๊มอย่างอื่นได้ด้วยนะ นอกจากทรายก็คือปั๊ม gravel แล้วก็เป็นพวกคอนกรีตนะครับผม concrete powder อะไรเงี้ย เพราะว่าเนี่ยเวลาที่ผมทำคอนกรีตเนี่ย ผมจะทำเป็น powder ก่อนนะครับผม แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำนั่นเองนะครับผม มันสามารถปั๊มได้ก็ปั๊มไปเถอะ <laughs> นะครับผม แล้วก็เหมือนเราจะมีทรายสีส้ม ทรายสีส้มมันเอาไว้ทำอะไรได้วะทุกคน ที่ผมเห็นเขาปั๊มกันก็คือเขาจะปั๊มทราย ปั๊ม gravel แล้วก็ ทรายสีส้ม แล้วก็ concrete powder นะครับผมทำเป็น4มุมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างนั้นไหม เพราะว่าทรายสีส้มเนี่ยผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนอกจากกระจกนะครับผม แต่ก็มันก็เอาไว้ทำกระจกได้เหมือนกันแหละใช่ไหมก็เอาเป็นว่าเอาตามเขาแล้วกันนะครับผม4เครื่อง4อย่างนะครับผมมีทราย ทรายสีส้ม gravel แล้วก็ concrete powder นะครับผม ก็ผมได้เตรียมอุปกรณ์ redstone ไว้ในนี้แล้วนะครับผมนี่ปุ่มกับ hopper นี้จะไว้สำหรับในการสร้างเป็นห้องเก็บพวกทรายนะครับผม ผมจะสร้างเครื่องปั๊มทรายก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยไปสร้างเป็นระบบเก็บไอเทมนะครับผมใน The End นั่นเองนะครับผม ก็สิ่งสำคัญในการโละ end frame ไม่ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าเป็นแบบประตู The End นะครับผม ก็คือเห็ดแดงนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็เอา bone meal มันคือกระดูกนั่นแหละ bone meal อะเดี๋ยวจะเอาไปเร่งให้เห็ดมันโต แล้วก็มันจะทำลาย end frame นะครับผม end portal frame ใช่ใช่มันเรียกว่า end portal frame จะใช้เห็ดแดงนะครับผมในการทำลายประตูนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอไปนอนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ The End กันเลย
1 hour later.
โอเค ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเอาพวก เตียงอันนี้หลบไปก่อน เพราะว่า มันต้องกินพื้นที่มาแถวๆนี้แน่นอน ย้ายตรงนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่า เราน่าจะขุดห้องกินพื้นที่มา อย่างแรกเลยคือเราต้องเคลียร์ลาวาทั้งหมดนะครับผม ตรงกลาง จึ๊บ โอเค แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผม ผมแนะนำให้ใช้ silk touch ในการขุดนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่มี silverfish ออกมานั่นเองนะครับผม ไม่มีใช่ มันจะกลายเป็นแบบ stone brick ธรรมดา แต่ถ้าใช้ fortune มันจะมีโอกาสเกิดเนาะ ตอนนี้เราต้อง ถาง ตรงนี้ก่อน เอาสักฝั่งละ6บล็อกแล้วกันนะครับผม โอเค ผมขอถางพื้นที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้เคลียร์ห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ในส่วนการตกแต่งห้องนะครับผม ผมจะมาทำทีหลังนะ เพราะว่า นั่นแหละ มันยังขี้เกียจอยู่ <laughs> ก็ตอนนี้ผมว่าผมควรจะทำประตู Nether มาเชื่อมกับตรงนี้ก่อนนะครับผม โอ้ย กระตุกนิดนึง ถูกต้องเป็นอย่างยิ่ง โอเค ผมก็ลืมหยิบบล็อกดินมาด้วย เดี๋ยวขึ้นมาเอาตรงนี้ก่อน นี่ไง เจอแล้ว 4บล็อกเลย จะได้ทีเดียว โอเค ก่อนอื่นผมว่าต้องเอาท็อตออกก่อนนะ เพราะว่าเหมือนเห็ดมันจะไม่วางไม่ได้มั้ง ถ้าแสงสว่างมันน้อย เอ้ย แสงสว่างมันเยอะ ถ้าแบบแสงสว่างมันเยอะน่าจะวางเห็ดไม่ได้ มาเริ่มฝั่งแรกก่อนเลยนะคะผมเว้นมาทั้งหมด1บล็อก แล้วก็ขุดลงไป ข้างล่างตรงนี้ต้องเป็นบล็อกดิน ก็ จึ๊บ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว1อันนี้ผมใช้ซิลทัชเก็บเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเผื่อแบบเอาไปตกแต่งในโอกาสอื่นๆ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเอา Ender Frame ออก ไม่ใช่ Ender Frame ไหม End Portal Frame โอเค ก็จะเหลือเป็นแต่ประตูแบบนี้นะครับผม เป็นบั๊กที่มีมานานแล้วเนาะ ก็หลายคนเขาใช้ปั๊มทรายเป็นชาติแล้ว <laughs> แต่ผมไม่เคยทำเลยนะ ไอเครื่องปั๊มทรายเนี่ยไม่เคยทำเลยเว้ย เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ ผมอ่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ย การทำบั๊กมันไม่ดีหรือเปล่า ก็เลย <laughs> แบบว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้นะครับผม พวกแบบปั๊มพรมหรือว่าปั๊มรางรถไฟอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยทำนะครับผม แต่มาในตอนนี้ก็ได้รู้ซึ้งว่าทรัพยากรมันฟรีก็ต้องเก็บเกี่ยวให้หมด โอเคครับผมมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า โดยผมจะใช้บล็อกก่อสร้างเป็น smooth stone ละกันนะ จะได้เข้ากับธีม เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตผมว่าน่าจะตกแต่งด้วย smooth stone กับเหล็กนี่แหละนะครับผม ไปทำห้องเก็บของข้างใน The End ก่อนละกันนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะแบบได้เลยอะเสร็จก็เวลาทรายมานะครับผมมันจะแยกออกเป็น4ทิศนั่นเองนะ โดยผมจะเล็ง hopper ชิดไว้อย่างนี้นะครับผมทั้ง4มุมเลย ไว้2อันนะครับผม2อันก็พอตรงกลางเล็งตรงกลางนะครับผมแล้วก็เราจะสร้างเป็นแบบท่อไว้สำหรับกันไม่ให้ บล็อกทรายของเรามันเด้งไปจุดอื่นอะไรเงี้ยก็จะให้มันสูงทั้งหมด3บล็อกนะครับผม3อุ๊ย ตกใจ อะไรเนี่ย อ๋อมันตรงกับ End Gateway ตกใจหมดเลย แล้วก็เราจะใช้ปุ่มนะครับผมในการทำให้ทรายมันเด้งนะครับผม เด้งในที่นี้คือเด้งให้กลายเป็นไอเทมนะครับผมให้มันร่วงลงบนพื้นนั่นเอง โอเค ก็ทำทั้งหมด4มุมเลยนะครับผม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมทั้ง4มุมนะ น่าจะเอา2มุมตรงนี้ละกัน 2มุมฝั่งนี้นะครับผม เพราะว่าฝั่งเนี้ยผมกะจะให้แบบเป็นทางเดินออกไป ยังประตู The End ของเราเนาะ โอเค ติดตรงกลางนี้มันจะได้ดูแบบ สวยดี ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันบล็อกตรงนี้มันจะถูกทำลายไหม แต่ก็ เอาไว้อย่างงี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไป กลับไปที่ประตูเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ย ผมลืม shulker box ชิบหายแล้ว ผมวาง shulker box ไว้บนไอเนี่ย บน obsidian อะมันจะเป็นอะไรปะวะ อะไรไหม ชิบหายแล้วทุกคน shulker box หาย oh my god แล้วในนั้นมีเหล็กตั้ง5กองอะทุกคน เวรละ ทีหลังต้องห้ามวางอะไรสักอย่างไว้บนนี้เลยนะเนี่ย โอ้คำเตือนเลยนะทุกคนอย่าวางอะไรก็ตามบน obsidian ทางไป The End นะคะผม ไม่งั้นมันจะหายไปเลย เป็นทางลงทางเดียวดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้เป็นพวกที่เก็บ Ender Chest อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เก็บประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม โอ้ไม่น่าวาง shulker box เลยยังเสียดายอยู่จนตอนนี้นะ เราไปทำระบบปั๊มทรายของเรากันดีกว่า โอเค ในเมื่อ smooth stone เราไม่มีแล้วเนาะ ก็ใช้ stone brick ไปก่อนละกันนะครับผม มันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรหรอก จริงๆผมขาดอีกอย่างนึงว่ะทุกคน นั่นก็คือใบไม้ ผมลืมเอาใบไม้มา มันต้องใช้เครื่องละสามใบ ใช่ มันใช้เครื่องละ3ใบก็3 4 12กลางคืนอีกแล้ว ไม่เคยโผล่มาตอนกลางวันเลย เอาสักต้นหนึ่งก็พอ เยอะแล้ว โห มาทำอะไรกันเยอะแยะ มีปาร์ตี้เลย อุ้ย Holy shit มาจากไหนเนี่ย จบกันสักที จะมาเอาแค่ใบไม้มันไม่ได้เลยหรือไงฮะ โอเค มาได้ใบไม้แล้ว โอเค มาเริ่มกันเลยนะทุกคน ตรงนี้ต้องเอา repeater ลงนะครับ เนี้ย redstone ปกติอยู่แล้ว แล้วก็ repeater ต้องอยู่ข้างล่าง redstone มานี่ นี่ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ต้องอยู่ข้างล่างด้วย หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่รู้ถูกไหม stone brick ปิดอย่างนี้ ขึ้นมา วาง repeater อย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องปรับ redstone torch 2จุด นี่ถ้าไม่มี ไอตัวนี้มันจะ โยกอย่างเงี้ย Sticky piston ถ้ำอย่างนี้ นี่ปรับติ๊กหนึ่ง วาง stone brick อย่างนี้ ตรงนี้จะเป็น redstone นี่เป็น piston ปึ๊บแล้วก็ เอา ใบไม้ไว้ตรงนี้ โอเค น่าจะถูกแล้วแหละนะ ไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว มา ลองดูกัน เอา what ผิดตรงไหนเนี่ย เอ้า ลืมปรับสีติ๊กอีกแล้ว มันน่าจะไม่มีปัญหานะ ถ้าปรับสีติ๊ก ลองเช็คอีกรอบ โอเค ใช้งานได้นะ เอา โอเค ใช้งานได้ ลองซ้ายอีกรอบ มา ลองดู เออ ได้แล้วนั่นไง ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันลงรูไหน รูนู้นเหรอ งั้นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วมันหยุดเลยเหรอ เอ๊ะ what the heck ปกติมันไม่ควรจะหยุดสิ มันควรจะเด้งต่ออะ แปลกๆแล้วนะ Minecraft ฮัลโหล หรือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆวะ คือมันอาจจะอยู่ที่ chunk load หรือเปล่า อาจจะอยู่ที่ chunk ด้วยแหละ นี่ไง มันค่อยๆลงไป ซึ่งเราต้องคอยเข้ามาเพื่อให้มันทำให้มันลงไป โอเคผมก็ได้แล้วเครื่องหนึ่ง ก็ตอนนี้เหลืออีก4เครื่องที่ต้องทำนะครับผม โอ้ย รู้สึกว่ายากลำบากเหลือเกิน ก็ไปดู3เครื่องที่เหลือเลยนะกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็สร้างเสร็จ4เครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลาขึ้นต้องขึ้นบล็อกใบไม้นะครับผม เพราะว่าสลามพวกเนี้ยถ้าวางบล็อกที่สลามสามารถดูดได้มันก็จะ พังเอานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูฝั่งกันดีกว่าว่าเครื่องไหนสามารถปั๊มอะไรได้บ้างนะครับผม อ๋อ ไม่ใช่ เราต้องวางทรายตรงนี้ ใช่ ไม่งั้นมันพัง มา วางผิดเฉย เดี๋ยวนะ โอเค ปั๊มได้ โอเค พอ ก็ทุกครั้งนะครับผมต้องวางไว้อยู่ตรงกลางเท่านั้นนะ ไม่งั้นมันจะพังเอา เหมือนเมื่อกี้ <laughs> ผมวางผิดที่ โอเค ทรายแดงผิดทาง งั้นทรายแดงต้องไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ทรายแดงต้องอยู่ฝั่งตรงข้าม เอามาก่อน ต้องคอยเช็คตลอดนะครับผม เพราะว่าไอ้เครื่องพวกนี้มันพังง่ายมาก โอเค ทรายเราเนี่ย ปั๊มแค่3 จาก3ก้อน เป็นยังไง ได้ชุดหนึ่งแล้ว แป๊บเดียวเองด้วยนะครับ โอเค ทรายแดงอยู่ฝั่งนี้ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นทรายธรรมดานะครับผม แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น คอนกรีต เดี๋ยวลองทำงานทุกเครื่องเลยแล้วกันนะครับผม นี่ โอเค โอเค ทำงานได้ถูกต้อง โอเค ทำงานได้หมดทุกอันแล้วนะครับผม แต่ที่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันต้องแบบทำยังไงให้มันโหลดทุกชั้งอะ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลใน YouTube เพิ่ม นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องปั๊มนะ ก็ในเรื่องของการตกแต่งนี่ ผมว่าผมต้องไปทำนอกรอบแล้วแหละ ก็คลิปนี้ผมทำอย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่า <laughs> เจ็บคอไม่ไหวนะครับผม คือก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้อัพคลิป1อาทิตย์นะ เพราะว่าจริงๆก็คือค่อนข้างที่จะรู้สึกหมดไฟนั่นแหละ แต่ว่าก็ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมหาอะไร มาแบบทำให้มันทำให้ซีรีส์นี้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะครับผม แต่ก็คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เครื่องปั๊มทรายก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถปั๊มได้ 4 อย่างเลยนะครับผมก็คือทรายธรรมดาทรายแดงก็คือred sand มันเรียกว่า red sand หรือเปล่า น่าจะใช่ แล้วก็ gravel นะครับผม แล้วก็ผงคอนกรีตนะครับผม สามารถปั๊มได้ทั้งหมด 4 อย่างนี้เลยนะครับผม ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะครับผม ถ้าใน Bedrock เหมือนจะไม่ต้องใช้ ใบไม้มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจที่ผมไปดูมาเนาะ ก็สามารถไปศึกษากันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ